สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นเป็นครั้งที่สี่แล้วนะคะ การติดตามหาคนดีเป็นแบบอย่าง เพื่อให้พวกเราได้เดินทางกันอย่างถูกต้องก็ไม่ยากเท่าไหร่ค่ะ วันนี้มีข้อความที่บอกถึงอนาคตว่า พวกเราจะต้องดูแลหลังเรียนจบ ได้ทำงานและชีวิตจะเป็นอย่างไร นุ่นได้ถามผู้ใหญ่อย่างคุณแม่และคุณครูที่โรงเรียน ว่าเมื่อก่อนนั้นรุ่นคุณตา คุณทวด เขามีการจัดส่งมอบประเทศไทยให้คุณแม่ คุณครูเหมือนปัจจุบันหรือเปล่าคะ กล่าวกันว่าอุปสรรคสำคัญของการต่อต้านคอร์รัปชันในบ้านเรา คือความเชื่อในสังคมไทยที่ว่าการต่อสู้เพื่อเอาชนะคอร์รัปชันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่ที่หนักหนาสาหัสยิ่งกว่าคือการยอมรับการคอร์รัปชันได้ หากตนเองได้ประโยชน์หรือไม่ได้รับผลกระทบ ซึ่งทัศนคตินี้ถูกมุ่งมาที่เยาวชน การแก้ไขเขาจึงร่วมกันปลูกฝังความเข้าใจที่ถูกต้องกันตั้งแต่เยาวชน เพื่อการแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืน ดังนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของคนดี ตัวแทนจาก ยี่สิบเจ็ด สถาบันอุดมศึกษา ที่ได้ร่วมกันผลักดันในโครงการบัณฑิตไทยไม่โกง นุ่นและเพื่อนๆที่มีใจเต็มร้อย ขอร่วมมือกับพี่ๆ วันนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ